สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pony+ Channel ครับ วันนี้ผมโพนี่กลับมาสู่เกม Dynasty Hero สามก๊กนะครับ อ่ะวันนี้ทางเกมนะครับ มีการอัปเดต patch ขึ้นมาประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมโพนี่ครับจะมาไล่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างใน patch นี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ สมุดขุนพลนะครับ ขุนพลฮั่นจิ้นนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาสองตัวครับ ก็คือเทพอสูรเตียนอุยนะครับ เป็นขุนพลประเภทโจมตีนะครับ แล้วอีกตัวนึงก็คือขุนพลจิวยี่ผู้สันโดษนะครับ อันนี้เป็นขุนพลฮั่น limited นะครับ ซึ่งขุนพลฮั่น limited เนี่ยเดี๋ยวดูแนะนำกระบวนทัพนะครับ อ๋อยังไม่มีนะ ปกติมันจะมาตอนที่มีคนเล่นนะครับ มันก็จะเอาจากคนที่เล่นเป็นส่วนใหญ่นะ กุยแกก็มีนะเนี่ยนี่กุยแกก็มี เขาก็มีแนะนำนะครับ ถ้าทีมสามเนี่ย ส่วนใหญ่คุณก็จะเล่นประมาณนี้นะ ทีมสี่ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ทีมหก อ่า ทีมหกก็จะประมาณนี้ ซึ่ง <coughs> ถามว่าเป็นเป็นทีมที่ดีที่สุดไหม ก็ผมมองว่ามันไม่มีทีมไหนที่ดีที่สุดครับ มันก็มีการแก้ทางกันไปแก้ทางกันมานะครับ เกมนี้ อันนี้ก็เอ่อกวน อินผิงนะครับ ก็จะมีทีมตัวอย่างนะครับ แต่กวนอินผิงเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับพวก ทีมตีบอสนะครับ ค่อนข้างจะ boost damage ได้ค่อนข้างจะเยอะนะกวนอินผิงเนี่ยเป็นประเภทสนับสนุนนะครับ อ่ะ มีเพิ่มสองตัวนะสำหรับ patch นี้ แล้วก็มีเรื่องของเทพยุทธครับ มีเพิ่มขวานเบิกฟ้าขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ครับทางเกมยังไม่ได้บอกนะครับว่ามันมีวิธีการรับได้อย่างไร แต่ผม เดาว่าน่าจะมาตอนกิจ งานเลี้ยงนะครับ อาจจะไปให้แลกตอนกิจงานเลี้ยงได้นะคือตัวขวานเบิกฟ้าเป็นเทพยุทธเนี่ยครับ <coughs> ต่อมาครับ ตัว หินหยกครับ มีเพิ่มหินหยกขึ้นมาอีกหนึ่งหินครับ ก็คือหินหยกจิต จิตหยกนะ หยกจิตมังกรจิตหยก โอ้โห อ่ะ อ่านว่าจิตหยกนะ อ่ะ โดยไอตัวหินดิบ ประเภทนี้ครับ มันก็จะเพิ่ม การโจมตีด้วย skill นะจำนวนเป้าหมายคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ และเปอร์เซ็นต์ของเกราะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี พร้อมทั้งขจัดเกราะปัจจุบัน ลงตามลำดับนะครับ ดังนั้นถ้าเป้าหมายเป็นเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับ มันก็จะขจัดเกราะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป้าหมายหกตัวก็จะขจัดเกราะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะมันเหมาะกับการโจมตี ด้วย skill นะ อันนี้ผมขอย้ำว่าโจมตีด้วย skill ยิ่งโจมตีน้อยก็ยิ่งทำสร้างความเสียหายได้สูงนะครับ มันจะคล้ายๆกับ เอ่อ หิน บ้าเลือดครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ยิ่งโจมตีน้อยก็ยิ่ง สร้าง damage ได้สูงนะครับ พวกนี้ครับเป็นหินประเภทคล้ายๆกัน อ่ะ ต่อมานะครับ เพิ่ม <coughs> ขีดจำกัด ตัวหลิวหลิงนะครับ หลิวหลิงเนี่ยเป็นขุนพลประเภทจิ้นนะครับ อันนี้ผมลองมาทำทีมของผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกลับให้ดูนะครับว่า ขุนพลประเภทจิ้นเนี่ยครับ มันใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอ เกิดใหม่ขุนพลจิ้นก่อนครับ <coughs> ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอเค เพื่อนๆจะเห็นว่าขุนพลจิ้นเนี่ย ผมมีอยู่ทั้งหมดนะกี่ตัวนะ อ่าไม่ได้มีระบุนะ จะเดี๋ยวผมนับให้เพื่อน ผมมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ อันนี้ผมจะแทนด้วยขุนพลจิ้นนะ ผมจะให้เพื่อนดูว่า มันใช้การ อัพเซียนอย่างไรนะ แล้วก็ แล้วก็การทำเนมิสิตเนี่ย จากเซียนสามปกติอะ ไปเนมิสิตหกเนี่ย มันใช้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่ม ตอนนี้หลิวหลิงผมเนี่ย มันเป็นเซียนหนึ่งนะครับ รายละเอียดตามนี้เลย อันนี้บรรลุเซียนนะครับ อ๋อ ยังเป็นเซียนศูนย์นะ อ่า ถ้ามันปกติสมัยก่อนจะมีบรรลุเซียนเป็นเซียนหนึ่ง ก็จะได้เอฟเฟกต์ตามนี้ครับ เซียนสองก็ได้ตามนี้ เซียนสามก็ได้เท่านี้นะครับ รายละเอียดของตัว skin นะครับ ก็จะมีการเพิ่มไอเอฟเฟกต์เซียนสุราขึ้นมานะ อันนี้มันทำ damage ได้ค่อนข้างจะรุนแรงเลยครับ ตัวหลิวหลิงเนี่ย อ่ะ เราลองมาอัพ อัพ เซียนกันครับ อันนี้ผมบรรลุเซียนหนึ่งแล้วนะครับ เซียนศูนย์เป็นเซียนหนึ่งเนี่ยใช้ตัวจิ้นทั้งหมดสองตัวนะครับ ใช้ตัวอะไรก็ได้นะ ไม่ได้มีการจำกัดว่าจะต้องเป็นตัวเดิมนะครับ อ่ะ อันนี้เซียนหนึ่งไป เซียนสองใช้สามตัวครับ แล้วเซียนสองไปเซียนสามเนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเซียนสองไปเซียนสามเนี่ยมันจะผมจะให้เพื่อนดูนี่ แท็บเนมิสิตนะ มันก็ทำได้นะ แต่ว่าผม จะทำจากเซียนสองไปเซียนสามต่อ เนมิซิสก็จะใช้ สองตัวนะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บ มันยังกดไม่ได้นะ เพื่อนๆจะกดเนมิซิสได้เนี่ยต้องบรรลุเซียนสามก่อนนะ ถึงจะถึงทำเนมิซิสได้ต่อ ดังนั้น <coughs> ก็ต้องอัพจากเซียนสองไปเซียนสามก่อนนะครับ ก็ใช้หมดสี่ตัวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเริ่มต้นตั้งแต่เซียนศูนย์มาเซียนสามรวมตัวหลักของตัว หลิวหลิงด้วยนะครับ มันจะใช้ทั้งหมดสิบตัวครับ ในการบรรลุ ต่อมาเมื่อเราบรรลุถึงเซียนสามแล้วครับ มันจะสามารถให้เพื่อนๆทำเนเมซิสได้นะครับ เนเมซิสเนี่ยมันมีทั้งหมดหกขั้นนะ อ่ะ เราก็ใส่ไป อ่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดของการทำเนเมซิสก่อนครับ มันก็จะบรรลุจากเซียนสามไปถึงเนเมซิสหกเนี่ย พวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนและปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ศาสตราก็มีการเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งด้วยนะ โดยศาสตราเนี่ยมันจะ มีผลเมื่อเนมิซิสสองเป็นต้นไปนะครับ อ่า เนมิซิสสามก็จะเพิ่มตรงส่วนนี้ครับ สี่ ห้า แล้วก็หก ครับ จะเพิ่ม skin effect อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นอกจากนี้ค่าพื้นฐานก็จะมีการเพิ่มด้วยครับ โอเค เรามาเนมิซิสหนึ่งกันครับ ก็จะใช้สองตัวนะครับ เนมิซิสหนึ่งไปสองก็จะใช้อย่างละ สองตัวครับ ไปเรื่อยๆ อืม อันนี้เนมิซิสสองละ จะเห็นว่าเนมิซิสสองเนี่ย ผมสามารถเปิดใช้ศาสตราของตัวลิวหลิงได้ละ ต่อมานะครับ เนมิซิสสาม เนมิซิสสี่นะครับ แล้วก็ผมตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวจิ้นนะครับ เลยอยู่ที่เนมิซิสห้านะครับ ก็ถ้าจะทำเนมิซิสหกก็ยังขาดอีกสองตัวก็สามารถทำเนมิซิสหกได้เลย นะ ซึ่งเนมิซิสหกก็จะมี เพิ่ม skin เพิ่ม skill ตามนี้นะครับ ก็เพิ่ม เอช พี เพิ่มเกราะเพิ่ม damage ทางอ้อมค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ตัวหลิวหลิงเนี่ยมันเป็นตัว meta ตอนนี้เลยก็ได้ครับ คนก็นิยมใช้กันเยอะนะครับ ตัวหลิวหลิงเนี่ย เป็นขุนพลจิ้นที่เริ่มกลับมาใช้งานได้แล้วครับ ส่วนกลศึก ก็แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าอยากใช้กลศึกอะไร หลักๆผมก็จะประมาณนี้นะ เอ่อ จะใช้ยากต่อกรก็ได้หรือไม่งั้นอาจจะใช้เป็น ตัวนี้แทน แล้วก็ ตัวนี้อาจจะไปใช้ตัวอื่นแทน อืม อันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าจะใช้กลศึกอะไรนะ ถ้าอันนี้เป็นผมมีกลศึกคู่ครับ มันก็จะไป ใช้ มันต้องมีกลศึก ใจสื่อถึงใจครับ แล้วก็ กลศึก เชื่อมโยงถึงกัน อ่า อันนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับตัวนี้ครับ ถ้าตัวนี้เพิ่มเกราะ ตัวนี้ก็จะได้เพิ่มเกราะด้วยครับ อันนี้เพิ่มโทสะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้โทสะด้วย เขาเรียกว่าเป็นกลศึกประเภทคู่กันนะครับ มีแบบเดียวนะ ซึ่งนี้แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าจะสะดวกแบบไหนนะ อาจจะใช้เป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนเห็นว่า เพิ่มเกราะ ตัวหลิวหลิงก็เพิ่มเกราะได้ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมาใช้เชื่อมโยงถึงกันแทนก็ได้ครับ อืม แล้วแต่เพื่อนเลย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนอยากใช้ยากจะต่อกรก็ได้ครับ ก็ มันจะนำเปอร์เซ็นต์โอกาสที่แปรเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์โบนัสโจมตีนะ แต่อันนี้มันก็ต้องใช้กับพวกถุง เอ่อ ถอยเพื่อบุกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า ไม่เกิดคีแต่ทำ damage ทางอ้อมแทน ก็แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าอยากใช้อะไร อันนี้มันไม่มีการตายตัวนะ สามารถปรับเปลี่ยนขึ้นกับสถานการณ์ได้ครับ อันนี้ถุงทองบางอันผมก็มีก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่การจัดทัพจัดทีมนะครับ โอเค ชะตาชีวิต อ่ะ เจ็ดพิฆาต เดี๋ยวค่อยมารีวิวเพิ่มนะ ช่วงหายไปผมก็ยังเล่นนะ แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงคลิปอะครับ โทษขอขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะ นอกจากนี้ครับ ทางเกมได้เพิ่มนี่ปศุสัตว์ อันนี้เราเล่นอยู่ในเกมสามก๊กหรือเกมปลูกผักกันนะ ก่อนหน้านี้มันมีแค่ปลูกผักนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะมีฟาร์มเลี้ยงวัว ฟาร์มไก่ แล้วก็มีตกปลาด้วย อ่า เพลินๆเลย อยากจะตกปลาก็ต้องไปหาเหยื่อกันครับ ซึ่งเหยื่อก็จะมีตามนี้นะครับ พวกนี้เราก็ต้องหาจากร้านค้าป่าทอนะ อันนี้ก็เป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ เอาไว้ปลูกนะครับ กับดักสัตว์ นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นพวกเหยื่อสำหรับตกปลานะ ก็มีใช้ทั้งตัวตำลึงทองนะครับ อ่า คริสตัลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่แรกในอาวุธนะครับ อุปกรณ์จิตอาวุธ ผมจำชื่อไม่ได้เป๊ะๆ อันนี้ก็เป็นหยก หยกกลมนะ แล้วนี้ก็เป็นประเภทเลี้ยงฟาร์มไก่นะครับ ก็จะเลี้ยงหาไก่ออกมานะ แล้วก็อันนี้ก็มีวัวครับ อาหารไก่กับอาหารวัวนะครับ ก็สามารถแลกกันไปได้เลย ซึ่งผมก็มาเลี้ยงวัวละ ผูกมาหกตัว ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าวัวมันทำอะไรได้นะ อันนี้ผมก็ให้อาหารวัวไป ซึ่งมันก็กว่าจะโตก็ใช้เวลาระดับหนึ่งครับวัว ตอนนี้ยังเป็นลูกวัวอยู่เลย ลูกวัวเพิ่งคลอด อันนี้เป็นฟาร์มไก่นะ อันนี้ก็ไก่ก็เริ่มโตละ จากลูกเจี๊ยบ ขึ้นมาไก่ตัวเด็กๆหน่อย ก็ใช้เวลาระดับหนึ่งครับในการเติบโต ซึ่งเราก็จะเป็นจะต้องใส่อาหารครับ อาหารไก่กับอาหารวัวนะ สูงสุดมันใส่ได้ห้าสิบนะ ผมก็ใส่ไปเต็มแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้มันยังเหลืออยู่ ก็มันก็ค่อยๆทยอยกินของมันไปนะครับ เข้าใจว่าเดี๋ยวถึงเวลาครับ มันก็จะโตไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยเก็บผลผลิตจากมันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บไม่ทันเนี่ย มันจะเกิดการเน่าเสียได้นะ ดังนั้นเพื่อนๆควรจะเข้ามาเก็บนะครับ อย่างน้อยวันละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเลี้ยงวัวหรือว่าปลูกพืชนะครับ ส่วนตกปลาครับก็จะใช้เหยื่อนะครับในการจับ โดยสามารถตกปลาอัตโนมัติก็ได้นะครับ เมื่อกดติ๊กปุ๊บแล้วกดอัตโนมัติมันจะใช้เหยื่อของมันเองครับ แต่อ๋อก่อนตกปลาเราต้องเลือกเหยื่อก่อนนะ เป็นเหยื่อเขียวเหยื่อฟ้าหรือเหยื่อม่วงนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยกดตกนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับ เพื่อนๆก็อาจจะมาเอามาขายกับเพื่อนๆในกิลด์ได้นะครับ อันนี้ผมก็มาขายกับเพื่อนในกิลด์ละ เสร็จแล้วนอกจากนี้ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีสมุดภาพขึ้นมานะ โดยสมุดภาพเนี่ยมันสามารถที่จะแลกเนี่ยอย่างเช่นผลิตภัณฑ์น้ำนะครับ อันนี้มันเป็นอสูรเทพนะ ผมจำไม่ได้มันได้มีเป็นปลาโลมานะ ถ้าอีกขั้นหนึ่งจะเป็นเต่า แล้วก็อันนี้เป็นปลาจิตศักดิ์สิทธิ์นะครับ สะสมให้ครบ ก็มาแลกของรางวัลได้เลยนะครับ อันนี้ที่ผมตกไปได้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้พืชผลก็จะมีสมุดภาพเหมือนกันนะ อ่า ก็มาค่อยๆเก็บครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระดานดาวมังกรหลับนะครับ ก็มาแลกได้ แล้วก็มีเครื่องรางม้า โอ้ อันนี้ก็ของเดิมมันแลกใช้กว่าจะรวบรวมใช้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็แลกได้ฟรีเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ กระดานมังกรชมดาว แล้วก็มีตัวมังกรเขียวนะครับ ผมมองว่าสำหรับเอ่อเซิร์ฟเปิดใหม่ครับ หรือว่าเซิร์ฟใหม่ๆนะ ก็สามารถช่วยผู้เล่นได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ พวกของรางวัลพวกนี้เนี่ย อืม เนี่ยมันเสือมีเสือขาวนะ ก็ อืม ผมว่ามันทำให้คนเล่นเซิร์ฟใหม่ครับ สามารถที่จะหาของแล้วก็เก่งได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนเซิร์ฟผมนี่ผมไม่ไม่มีผลแล้วครับ พวกอสูรเทพอะ เพราะว่าผมทำจะเรียกว่าตันหมดแล้วล่ะ อันนี้ผมก็ทำห้าดาวครบหมดแล้ว ตัวแดงครบหมดแล้ว อันนี้ผมหงเพิ่มเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าไปใช้อะไรเลย ผมมาทำเล่นๆเลย ก็ ก็ได้ครบหมดแล้วครับ ความจริงก็มีทรัพยากร อัพแล้วล่ะ แต่วันนี้มันยังไม่พอนะ ตัวหินอัปเกรดตัวนี้ครับ อันนี้ยังขาดเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างจะหา ยากระดับหนึ่งเลย ซึ่ง เพื่อนๆก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนมาแลกตรงนี้นะ เพราะมันเปลืองนะ แต่ว่าผมค่อนข้างจะมีล้นละ ก็มาแลกๆไปก่อนแหละ โอเคครับ อันนี้คือมีอัปเดตเรื่องปศุสัตว์นะครับ เรา ก่อนหน้านี้แค่ปลูกพืชปลูกผักนะ อันนี้เราจะทำปศุสัตว์กันนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็เพิ่มการสร้างตัวละครพระเอกนางเอกนะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงออกมานะ หรือผมยังหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ แล้วก็มีกิจศึกมังกรป่าเถื่อน ซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคงทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มการสำรวจป่าเขานะครับ ก่อนหน้านี้ครับ มี อันนี้เราเล่นไปครบ จบไปกันนานแล้วเนาะ อันนี้เราก็เพิ่มด่านที่สามขึ้นมาครับ ด่านนี้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย แต่ว่าก็น่าสนใจครับ มันก็จะหาพวก โบราณนะ เราก็ไปแลกของได้นะครับ ตัวแลกของก็เพื่อนๆสนใจก็เอามาแลกกันได้นะ หลักๆผมก็แลกพวกกิจสุ่มเนี่ยแหละครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนมีทองแล้วก็มาแลกถุงโชคตำลึงนะ ก็ช่วยประทังชีวิตหาตำลึงทองค่อนข้างดีเลยครับ นี้ตำลึงทองผมก็กดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ตำลึงทองแล้ว ต้นไม้ผมก็อัพเต็มละยศผมก็ยังไม่ยังขี้เกียจอัพแล้วให้เพื่อนๆในกิวอัพกันกันไปก่อนดีกว่า อ่ะเราเติบโตไปด้วยกันครับผม คนในกิวก็ช่วยช่วยกันพยายามอัพตัวกันเรื่อยๆครับ นอกจากนี้ครับมีการเพิ่มสังเคราะห์ถุงแพรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูที่ถุงแพรนะ อืมขอคิดก่อนคิดก่อน ถุงแพรตรงนี้อ่ะ นี่สังเคราะห์ครับ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งเพื่อนๆก็สามารถจะต้องหา จะทำพวกกวนอูเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมี ตัวสังเคราะห์ ภาพโบราณนะสำหรับสังเคราะห์ถุงตำนานกวนอูกับกวนอูอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้โทสะบวกสองนี่โทสะบวกหนึ่งก็จะเป็นโทสะบวกสามนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีอัพไปแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่ม สังเคราะห์ถุงแพรนะครับอ้อนอกจากนี้ครับ จะบอกว่าร้านค้าป่าท้อเนี่ย มันมีให้แลกของเพิ่มนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้เพื่อนๆสามารถจับปลาครับ แล้วก็มาแลกพวกหินดิบหรือว่าหินดิบสัตว์ตาอะไรพวกนี้ มาแลกที่ร้าน ป่าท้อได้นะ มาจับจับกันแล้วก็เอาไปแลกของนะครับอันนี้ก็จะมีภาพสังเคราะห์ภาพโบราณมาให้แลกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นถุงแดงครับอีกอันหนึ่งเป็นถุงส้มนะ อืม นี่ภาพวัสดุต้นไม้ครับสามารถที่จะไป หลอมรวมวัตวัตถุดิบต้นไม้ได้นะครับแล้วก็มีกุญแจทวาร ทวารทองนะครับสำหรับพวกทำสกัด อาวุธต่างๆนะครับอันนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาครับจากของเดิมที่มัน มีแค่ปลูกพืชผัก ของเดิมก็จะมีแค่ถึงแค่ หยกทิพย์รูปี้นะหยกทิพย์รูบี้เนี่ยอ่านไม่ไงวะเนี่ยรูบี้หรือรูปี้เนี่ยอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับนอกจากนี้เอ่อ อันนี้ก็เป็นมวลภาพภูเขาแม่น้ำก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับผมก็ไม่รู้จะกดอะไรละ อันนี้ก็มากดอันนี้ก็ยังไม่แลกเลยมีก็ครบละ แลกของไป ไปงั้นงั้นอ้าวได้มาเป็นตัวแหละ <laughs> ได้มาอีกตัวละยังไม่รู้เลยจะไปใช้ทำอะไรแลกไว้ก่อนครับเผื่อเราไปเล่นจิวยี่ฮั่นนะเผื่อมันต้องใช้ตัวหงไฟนะ เพราะหงเพลิงแดงมันก็สำหรับก๊กง่อโดยเฉพาะนะครับแล้วจิวยี่ผมก็มองว่ามันก็เป็น ขุนพลง่อก๊กนะ แม้ว่าจะเป็นฮั่นแล้วก็ตามนะครับมันก็ควรจะใช้ไฟได้เหมือนกันอันนี้ผมยังไม่ได้ไปศึกษารายละเอียดนะครับว่ามัน ควรจะใช้แบบไหนนะอ่ะเราก็ทำเผื่อไว้ ทำเกินไว้ก็ยังดีกว่าทำขาดนะครับ โอเคครับนอกจากนี้ครับ ทางเกมก็มีเรื่องอ่าทหารประชิดเมืองนะ อันนี้ก็เพิ่มราคาของ แพ็คขุนพลพิทักษ์แดงแล้วก็ทักพิทักษ์ทองนะครับมีการใช้จ่ายหยกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนเลยครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเล่นกิจทหารประชิดเมืองนะครับก็ ก็แลกเอากันนะครับ ซึ่ง ผมก็รอกิจนี้อยู่นะครับ ผมก็มีตุนไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ก่อนหน้านี้ที่เล่นๆไปแล้วก็ ยังไม่ได้ใช้อันเนี้ยมีขุนพล ทองอยู่แปดแดงอยู่เจ็ดนะ ไม่แน่มาใหม่ก็อาจจะเล่นนะครับ นอกนอกจากนี้นี่อุดมการณ์ท่านเนี่ยกดไว้นานแล้วยังไม่ได้ใช้เลยก็สามารถถ้าเพื่อนๆมีกล่องนะครับก็มาแลก จิวยี่ ฮั่นได้เลยนะ แม้ว่ากิจยังไม่มาเนี่ยเพื่อนสามารถ เข้ามาแลกได้เลยเนี่ยเราก็กดใช้นะกดตึกแล้วกดยืนยันนะครับเพื่อนก็จะได้จิวยี่ฮั่นมาเลย ก่อนคนอื่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีกล่องนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้สนใจจะรีบกดนะ ก็ดองไปก่อนนะครับไม่รู้จะรีบกดไปทำไม โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเรื่อง patch ใหม่ของเกม Dynasty Hero นะครับ อ้อ เกือบลืม อันนี้เรามีหลิวหลิงเนมิสิตห้าใช่ไหมครับ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีหลิวหลิงนะครับ มันมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ กวนอูเนมิสิตหก อ่ะ ก่อนที่มีหลิวหลิงเนมิสิตหกเนี่ย ทางเกมมีการอัปเดตตัวกวนอูเนมิสิตหกให้ ให้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ อันนี้ก็การอัพตัว ทำเนมิสิตก็เหมือนกันกับหลิวหลิงครับ ก็ใช้ตัวเท่ากันแหละครับ ยี่สิบสอง ตัวนะครับ ในการทำถึงเนมิสิตหกนะ อันนี้ก็มีเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ยังนิยมใช้กันเยอะนะครับ กวนอูเนี่ยมันทำ damage ได้ค่อนข้างแรง แล้วก็ทำ พี วี พี ก็ค่อนข้างจะดีมากเลยครับ อันนี้ผมก็เป็นทีมอีกทีมหนึ่งนะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยครับ ว่าอยากจะใช้ทีมแบบไหน อันนี้ผมก็จัดทีมสี่นะครับ ก็จะเป็นกวนอูเคาทูแล้วก็ซุนเกียนนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำ patch ประจำเดือนมีนาคมประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำหรือติชมอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์เพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์กด แชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมโพนี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ